โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเฮียหมูนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มเงินให้ได้แบบ ให้ได้ดีเนาะก็ตอนเนี้ยเวลาประมาณเที่ยงคืน13แล้ว ก็คือจริงๆจะกะจะนอนแล้ว วันนี้วันศุกร์เนาะแบบมันล้าไง แต่ว่าแบบรู้สึกคึกคักขึ้นมา ก็เลยมึงอัดคลิปสักหน่อย ก็นะครับก่อนไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็พร้อมแล้วไปรับชมได้เลย ก็นะครับวิธีการฟาร์มเนี่ยก็เริ่มแรกนะครับ ให้เรามาร้านแจ็คให้เรามาซื้อพวก ดินพวกที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็สำหรับใครนะที่แบบเพิ่งเริ่มแรกคือแบบเพิ่งเริ่มต้นเนี้ยก็อาจจะยากหน่อย ก็อาจจะต้องฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็อย่างของผมทีเนี้ย ฟาร์มถึงประมาณเวล16แล้วต้นกระถางค่อนข้างเยอะผมก็จะฟาร์มง่ายหน่อยก็งานนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยครับแรกๆอาจจะยังทำไม่ได้ แต่ว่าสามารถทำไปก่อนได้คือแบบเช่นสมมติคนดูเข้ามาเล่นคนดูปกติคนดูมาเล่นเนี่ยอาจจะมามุงมาฟาร์มใช่ปะล่ะก็ ใช้จังหวะนั้นก็ปลูกต้นไม้ไปด้วยแล้วก็ฟาร์มอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เร่งของผมนะครับ ที่ผมมาใช้เร่งนะก็คือเลเวลผมได้ละ เนี่ยผมไม่ดูนะประสิทธิภาพนะแค่ต้นเดียวนะมีพาร์ทด้วยอ่ะ ฟาร์มรอบหนึ่งผมได้ละต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนี้ผมก็ได้ประมาณ7,000 กว่าแล้วแป๊บเดียวผมมี6กระถางอ่ะ6กระถาง6กระถางก็คูณ6ไปอ่ะ คูณ6ไปก็ได้เท่าไหร่อ่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าผมมันเป็นในนี่ไงกระถางผมมันเป็นกระถางทองมีแค่2อัน ถ้าเป็นกระถางทองยก6อันนี่ก็แบบ เด็ดตีใจอ่ะแต่ว่ามี2อันก็รวมๆก็ประมาณ30,000 บาท เสร็จแล้วเราก็มามุงมาซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะปลูกเรื่อยๆผมแนะนำนะว่าให้ซื้อแบบ อาจจะไม่ต้องซื้อเยอะแบบผมก็ได้นะอย่างผมเนี้ย ซื้อเยอะไงผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วก็คือถ้าโดนยิงมาผมก็ซื้อใหม่แต่รับคนดูเนี้ยถ้า แบบไม่ค่อยมีตังค์ใช่ปะล่ะแบบ ของไม่ค่อยมีอ่ะผมแนะนำให้ซื้อทีละต้นทีละชุดไปก็ได้2-3ชุดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องซื้อทั้งหมด ค่อยซื้อไปเพราะว่ามันจะมีพวกโปรพวกดักเงี้ยสำคัญคือพวกโปรเนี่ยดัก คุณดูเชื่อไหมว่าเวลาผมเก็บเนี่ยผมยังกลัวโปรเลยนะ เวลาเก็บอาจจะต้องรีบรีตัวหรือต้องเช็คด้วยไอ้คนดักเนี่ยก็น่ากลัวพอทนแล้ว เนี่ยมีแบบมีมุมมีโปรด้วยเนี่ยยิ่งหนักเลย ไม่ไหวอ่ะเอาง่ายๆ ก็ระวังด้วยนะครับ ก็ในระหว่างรอต้นไม้โตนะครับ ผมก็มาฟาร์มชิปนะครับ ก็เราเหมือนว่าเราทำงานได้2อย่างพร้อมกันเลย ซึ่งค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ คือแบบเราสามารถได้ตังค์ค่อนข้างเยอะเลยครับ หรือไม่งั้นคนดูแบบขี้เกียจฟาร์มเนี่ยอยากไปเล่นอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็ เปิด on แบบไม่ต้องเปิด on ดีหมายถึงว่าปลูกต้นไม้1ชั่วโมงแล้วก็ออกแล้วก็กลับมาดู1ชั่วโมงสิ่งสำคัญนะคือต้นไม้เนี่ยคนดูต้องดูนะ เวลาคนดูปลูกต้นไม้ทิ้งไว้เนี่ย ถ้าสมมติว่าถ้าปล่อยต้นไม้เหลือ 0% นะคือที่คนดูปลูกมาเนี่ยหายไปเลย เนี่ยดูอย่างของผมครับ อย่างของผมตอนเนี้ยมันเหลือประมาณอีกประมาณ12นาทีเนี่ยประมาณ12นาทีผมจะรีบมาเก็บละ เพราะว่าถ้าหลังจากที่ต้นไม้มันโตเต็มวัยเนี่ยแล้วถ้าคนดูไม่ได้รดน้ำต้นไม้แนะนำว่าถ้าไม่อยากแบบ เขาเรียกว่าชะลออะไรเงี้ยเผื่อเก็บไม่ทันอะไรเงี้ยก็แนะนำให้รดน้ำต้นไม้ให้มันขึ้นเป็น100%ประมาณเหลือเวลาประมาณ12นาทีมั้ง30ผมแนะนำให้รดน้ำต้นไม้ด้วยไม่งั้นถ้ามันถึงเวลาที่มันครบกำหนดอ่ะมันจะเหลือ50%หลังจาก50%เนี่ย มันก็จะลดทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับก็ลดไปเรื่อยๆลดจนเหลือศูนย์นะครับลดจนแบบไม่เหลืออะไรแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้รีบมาดูนะครับหลังจากครบเวลา1ชั่วโมงก็ให้รีบถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวจะดีกว่าครับ แล้วก็ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวต้นไม้ครับมันดูว่าเราจะได้การปลูกต้นไม้เท่าไหร่นะครับ6กระถาง ก็แบบทีเด็ดทีใจอ่ะก็คือแบบง่ายๆก็คือแบบ เยอะจัดอ่ะผมบอกไว้เลยแต่ทีเนี้ยที่น่าระวังก็คือแบบระวังโปรเนี่ยนะ นี่ผมก็ต้นไม้ผมเสร็จไปแล้วก็คือผมไม่ได้ปลูกพร้อมกันไง ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บ ครับเดี๋ยวผมรอน กลัวนี่ผมกลัวโปรมากเลยตอนเนี้ย แต่ไม่เป็นไรอะผมแบบใจถึงผมเก็บโชว์คนดูเลย นี่ครับผมก็จะรอต้นไม้6ต้นเลยนะก็จะรอดูว่าแบบ ว่าได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ขออภัยในฟาร์มคลิปแหลกด้วยนะครับก็ผมอาจจะตัดช่วงนิดนึงนะครับ มาดูต้นที่กระถางที่3ครับ กระถางที่4กระถางที่5กระถางที่6นะครับตอนนี้ผมได้เงินทั้งหมดอยู่ที่ ประมาณ 30,000 บาทครับถ้าตัดจากเงินที่ผมมีนะก็จะได้ประมาณ35,000 36,000ประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างได้เยอะเลยนะครับ ก็คิดดูนะครับคนดูสมมติคนดูเปิดปลูก10รอบนี่ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ละ300,000 บาท ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับหรือใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถพิมพ์บอกข้างล่างผมเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว